สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลชัยบุรี เช็คอินที่ตำบลชัยบุรีดีอย่างไร ไปดูกันเลย
ตักบาตร ล่องเรือชมวิว นั่งชิลที่ตลาดนัด ศาสนสถาน เรือนไทยโบราณ สืบสานหัตถกรรมกะลามะพร้าว วนอุทยาน โบราณสถาน วัดเขาเมืองเก่า เมืองเก่าชัยบุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษาอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุง เป็นชุมชนโบราณเคยเป็นที่ตั้งเมืองพัทลุงในสมัยอยุธยา แท่นท่านยอ ถ้ำพระนอน พระเสื้อเมือง ชื่อเลื่องลือ ผู้คนนับถือสักการะบูชา โอท็อปขึ้นชื่อ แวะดูสาคู
เลื่องลือสื่อกระจูด เที่ยวศูนย์เรียนรู้ แวะซื้อปั้นจิต ทั้ง 3 อย่างนี้เป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อในตำบลชัยบุรี สามารถซื้อกลับเป็นของฝากจากตำบลชัยบุรีกันได้นะคะ
จิบกาแฟ ชมภูเขา เรือสำเภา ณ สำเภาไทย
I will always remember
สำเภาไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่มีโฮมสเตย์ อาหาร สินค้าโอท็อปที่หลากหลาย
No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present.
มาเช็คอินที่ตำบลชัยบุรีกันเยอะๆนะคะ
And never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taking back to 2000.